รู้ยังสบู่สีเขียวใช้สระผมดี สบู่งาดำมะกรูดหอมสบู่เขียวนี่ล่ะครับมีส่วนผสมสำคัญคือน้ำมันมะกรูดจึงใช้สระผมแทนแชมพูได้ช่วยลดอาการคันศีรษะลดรังแคใช้คู่กับครีมนวดผมมิสดีสีอะไรก็ได้จะทำให้ผมสลวยสวยงามจนเพื่อนถามนอกจากนั้นมะกรูดยังช่วยฆ่าเชื้อราบรรเทาปัญหาผิวหนังเช่นลดอาการผื่นคันดับกลิ่นกายนอกจากนี้ยังช่วยผลัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ช่วยให้ดูสดใสผ่องพรรณจนแฟนทักเลยทีเดียว ยังมีน้ำมันงาดำช่วยบำรุงผิวพรรณให้เนียนนุ่มอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมสำคัญจึงช่วยฆ่าเชื้อโรคและสมานผิวสรุปนะครับก้อนเดียวคือคุ้มได้ทั้งสบู่ถูกายฟอกหน้าและยาสระผม มิสดีทุกก้อนเป็นสบู่ธรรมชาติปราศจากสารฟอกขาวและสารเคมีอันตรายที่อาจมีผลในระยะยาว รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสดีครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะก่อนจะไปเนื้อหาที่สนุกสนานกว่านี้ วันนี้นะครับท่านฟังเขามีโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.อนุทินหนึ่งแล้วใช่ไหม นี่ นะครับโปรดเกล้าครม.อนุทินหนึ่งแล้ววันนี้นะและเป็นเรื่องที่ผมบอกว่า น่าสนใจทีเดียวเพราะจนถึงปัจจุบันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะเห็นเขาบอกมีเปลี่ยนหนึ่งคนหรือเปล่าไม่รู้นะมีอยู่คนเดียวครับที่ผมบอกว่าน่าสนใจ นี่คือนาย ตอนนี้นะชื่อครม.ออกมาแล้วนะ อ่ะ งั้นก็ถึงเวลาพูดแล้วนะท่านฟังอ่ะ เนี่ยฮะ นายคนนี้ธรรมนัสท่านฟัง ธรรมนัสเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในหนึ่งรัฐมนตรีของครม.นายอนุทินด้วย นะครับ ทีนี้ยังไงฮะ ธรรมนัสท่านฟังรู้ใช่ไหม มันคือแป้งอ่ะจำได้ป่ะ โดนคำพิพากษาของศาลออสเตรเลียจำคุกจริงอันนี้ยืนยันติดคุกมาแล้วจริงๆขายาจริงไหมไม่ต้องไปเถียงว่าแป้ง นะศาลออสเตรเลียมันคงไม่ซื่อบื้อขนาดคิดว่าแป้งเป็นยาเป็นเฮโรอีนหรอก นะครับแล้วก็สั่งจำคุกคุณหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันพิสูจน์แล้วอะว่าในอดีตคุณเคยขนเฮโรอีนไปออสเตรเลียใช่หรือเปล่า อ่ะด้วยมาตรฐานตรงนี้นะผมไม่รู้คำพิพากษาของศาลออกมาแบบนี้ชัดเจนแต่เป็นศาลออสเตรเลีย ทีนี้ท่านฟังครับเรากำลังจะมีนะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐมนตรี นะนั่งกระทรวงอะไรนะเดี๋ยวนะฮะกระทรวงเกษตรใช่ป่ะ ชื่อนายธรรมนัสใช่ป่ะ นะถ้ายังไม่เปลี่ยนนะ ผมไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะรายชื่อล่าสุดนี่จะออกมามีชื่อธรรมนัสหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าโปรดเกล้าลงมาแล้วถ้ามีชื่อธรรมนัสอยู่ ท่านฟัง ถ้ามีชื่อธรรมนัสอยู่นะครับ หลายคนก็อาจจะเถียงว่าเฮ้ย ไม่หรอกเพราะศาลเคยวินิจฉัยธรรมนัสมาแล้ว นะว่าธรรมนัสเนี่ยนะมีคุณสมบัติรัฐมนตรีครบถ้วน เนื่องจากมีคนเคยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะครับชี้เอาว่าธรรมนัสเนี่ยนะครับขาดคุณสมบัติของการเป็นสสการเป็นรัฐมนตรี ในรัฐบาลที่แล้วในรัฐบาลของนาย ประยุทธ์ใช่ไหมนะครับปรากฏว่าเนี่ยนะฮะ ขึ้นไปศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็เคยมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างนี้ครับ นะบอกว่าคำพิพากษาในต่างประเทศมาบังคับใช้ กับประเทศไทยไม่ได้ มันเป็นการกระทบอำนาจอธิปไตยทางศาลของไทยสรุปแล้วศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัดมาว่าธรรมนัส มีคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีครบถ้วน ก็เป็นได้ แต่ทีนี้พอมาถึงรัฐบาลเพื่อไทย เขาไม่ให้เป็น นะเขาไม่ให้เป็นก็โกรธนะฮะก็อึดอัดใจ ก็ไปเป็นรัฐบาลนายอนุทิน นะทีนี้โปรดเกล้ามาแล้วถ้ามีชื่อนายธรรมนัส <laughs> ผมแนะนำนะครับโอกาสที่ เรียกว่าจะโดนฟ้องโดนยื่นนะครับเรื่องคุณสมบัตินี่ผมว่ามี ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะมันครับเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับไอ้เรื่องออสเตรเลียที่ว่าเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะในคำร้องอีกอันหนึ่ง คำร้องที่ว่านั้นให้วินิจฉัย คุณสมบัติรัฐมนตรี ข้อนี้ นะครับ ข้อที่ผมวงไว้ข้อ7นะฮะคุณสมบัติรัฐมนตรีตามมาตรา160ข้อ7จะต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกนะ แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ว่าไอ้คำพิพากษาให้จำคุกนั้นเป็นคำพิพากษาของศาลออสเตรเลียเอามาใช้กับไทยไม่ได้ <laughs> นี่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งตอนนั้นนะฮะบารมีของเรียกว่าบ้านป่าลอยต่อนะฮะสวทั้งหลาย ตอนนั้นนั่งอยู่กันเต็มไปหมดเป็นอิทธิพลของบ้านป่าลอยต่อธรรมนัสก็ไปซบบ้านป่านะแล้วก็ได้ดิบได้ดีรอดศาลรัฐธรรมนูญมาโดยประการราชนี้หรือไม่ แต่วันนี้ท่านฟังครับ มันคนละเรื่องแหละ เวลาผ่านไปนะครับไอ้ข้อ7เนี่ยมันไม่ผิดหรอก <laughs> ข้อ7เนี่ยเพราะมันมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญในปกตินะครับเนี่ยอย่างคดีอย่างเงี้ย ยื่นไปให้วินิจฉัยแบบไหนเขาก็วินิจฉัยแค่ยื่นเขาถามแบบไหนก็ตอบแบบนั้นแต่หลังๆนี่เรื่อง ทำประชามตินี่ไม่ได้ถามก็ตอบ แต่อันเนี้ยนะฮะตอบเฉพาะที่ถาม แล้วก็ตอบมาตามนั้นนะครับเขาร้องไปแบบใดก็ตอบมาแบบนั้นบอกว่าคำพิพากษาออสเตรเลียมันใช้ไม่ได้ สรุปอย่างนั้น นะแต่อย่างไรก็ตามนะคุณสมบัติรัฐมนตรีมาตรา160นี่มันมีเยอะ โดยเฉพาะข้อ4เนี่ย มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับใครจะเป็นรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือข้อ5ไม่มีพฤติกรรมมันเป็นการฝ่าฝืนไม่แบบการเยี่ยมอย่างร้ายแรงไอ้ข้อ5เนี่ยไม่น่าจะโดน นะแต่ผมสงสัยข้อ4เนี่ยนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ซึ่งมันมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาก่อนหน้านี้ นะครับของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยก็วินิจฉัยกันเป็นฉากๆเลยตอนนั้นยังไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตเนี่ย นะครับใครจะมาเป็นรัฐมนตรีต่อไป ยังไม่รู้แต่ตอนนั้นนะมุ่งหน้ามุ่งตาเขียนไปเพื่อจะปลดเศรษฐาก่อนหรือไม่ นะสุดท้ายนะครับก็วินิจฉัยไปว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยนะครับไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เพียงเพราะว่า นะครับศาลมีคำสั่งให้จำคุก แต่ศาลไทยนะอันนี้นะจำคุก แล้วทีนี้เคยวินิจฉัยเคยวิเคราะห์ให้ฟังแล้วนะครับว่า คดีคุณพิชิตเนี่ยไม่เคยถึงศาลจริงๆสักครั้งอันนั้นเป็นอำนาจศาล นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพิชิตเนี่ยนะครับส่งอัยการอัยการไม่ส่งฟ้อง นะครับเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมนี่มันยุติตั้งแต่หนึ่งเลยยังไม่ทันถึงบันไดศาลเลยด้วยซ้ำทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะหลักฐานไม่เพียงพอ นะครับไม่มีหลักฐานใดๆว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยยื่น นะถุงขนมให้ศาลหรือให้เจ้าหน้าที่ศาลคนที่ยื่นถุงขนมให้เจ้าหน้าที่ศาลไม่ใช่คุณพิชิต ไม่มีหลักฐานอะไรผูกพันคุณพิชิตเลยแม้แต่ชิ้นเดียว สุดท้ายท่านผู้ฟังครับตัวหลักฐานที่จะทำคดีอาญาจริงๆเนี่ยนะครับแม้แต่เงินที่บอกเป็นของกลางก็หาย <laughs> นะครับแต่ว่าท่านฟังผมเล่าให้ฟังก่อนวันที่ศาลวินิจฉัยคุณพิชิตชื่นบานให้ติดคุกเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นการวินิจฉัยแบบสบัญญัติเป็นการใช้อำนาจศาล ไม่ได้ผ่านการพิจารณาคดี มันไม่ได้ใช้คำว่าพิพากษาแต่ใช้ว่าคำสั่งศาล นะครับถ้าพิพากษาต้องผ่านกระบวนการพิจารณาคดีอย่างละเอียด นะครับเช่นชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเนี่ยอย่างคุณอัญชลีเนี่ย ต้องผ่านโดยละเอียดมีจำเลยมีนะฮะมีขั้นตอนดังต่อไปนั้น ถึงจะพิพากษาจำคุกได้เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยคดีโดยละเอียดนั่นคือการดำเนินคดีอาญาซึ่งมันสิ้นสุดซะตั้งแต่อัยการ มันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะส่งฟ้อง ยังไม่ถึงบันไดศาลเลยแต่ในขณะเดียวกันศาลบัญญัตินี่ ศาลเรียกตัวมาสอบสวนแล้วก็ประเมินเอาเองว่าคุณพิชิตชื่นบานนั้นรู้เรื่องด้วยทั้งที่คุณพิชิตชื่นบานไม่ใช่เจ้าของเงินไม่เคยเห็นเงิน ไม่ได้เป็นคนยื่น เป็นเพียงแค่ทีมทนายประกอบไปกับเขา เท่านั้นและที่สำคัญพอถึงเวลาเอาจริงๆจะถึงคดีอาญาปรากฏว่า <laughs> นะเงินหาย เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับมันเป็นข้อสงสัยอยู่แต่ศาลก็ใช้มาตรฐานตัวนี้ ระบุว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยนะครับไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เทียบกับคดีของนายธรรมนัสนี่ จะศาลไทยศาลออสเตรเลียแต่มันพิสูจน์ชัดแล้วอ่ะ โดยคำพิพากษาของศาลไหนก็แล้วแต่นะครับมีกระบวนการพิสูจน์แน่นอนครับ คุณจะเรียกไปดูไหมอ้าว ถ้าใครจะเอาคดีนายธรรมนัสขึ้นศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องไปตามหานะกระบวนการพิจารณาคดีที่ออสเตรเลียมามีหลักฐานอะไรบ้างเป็นฉากรายละเอียดเป็นอย่างนี้ สรุปได้ว่านะครับคุณเคยกระทำความผิดจริงตามคำพิพากษาของศาลออสเตรเลียศาลประเทศไหนก็ได้แต่คุณทำความผิดจริงหรือไม่ ถ้าคุณทำความผิดจริง ผมก็ต้องถามท่านผู้ฟังว่าระหว่างนายธรรมนัสกับนายพิชิตชื่นบานเนี่ย ใครมันมีความชัดเจนเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มากกว่ากัน นะครับแล้วยิ่งกว่านั้นมาตรฐานเดียวกันนั่นมั้งครับ นะคุณเศรษฐาแต่งตั้งคุณพิชิต ด้วยวิจารณญาณนะครับซึ่งจริงๆแล้วคดีของคุณพิชิตนี่มันก้ำกึ่ง จะวิจารณญาณว่า เขาไม่ผิดก็ได้ เพราะยึดคำพิพากษาศาลฎีกาศาลอาญาเป็นหลักเพราะละเอียดละออกว่า ศาลบัญญัติของศาลทั่วไปคำสั่งศาล นะครับ หรือจะเอาคำพิพากษาของศาลที่เรียกว่าศาลบัญญัติเนี่ยไม่ใช่คำสั่งศาลนะจะเอาคำสั่งศาลที่เรียกว่าศาลบัญญัติเนี่ยเป็นหลักฐานเป็นหลักการตามที่ศาลนูญใช้ก็ได้ แต่อันเนี้ยครับมันเป็นวินิจฉัยของนายกซึ่งวันนั้นเนี่ยไม่รู้จะยังไงเลย นะถามว่าตามกฤษฎีกาไหม นะฮะก็ไม่จำเป็นเพราะกฤษฎีกาเป็นแค่ที่ปรึกษา แต่วันนั้นครับทั้งหมดทั้งปวงคุณพิชิตชื่นบานก็ถูกชี้ชัดว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตและโยงไปถึงคุณเศรษฐา ซึ่งมาตรฐานนี้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนสร้างเอาไว้เองนะครับ สร้างเอาไว้เองนะคุณพิชิตโดนโยงไปถึงคนแต่งตั้งด้วยว่าแต่งตั้งก็ไม่ซื่อสัตย์สุจริตมาตรฐานนี้ ศาลรัฐธรรมนูญขีดเส้นเอาไว้เองเรียบร้อย ในกฎหมายไม่มี แต่เป็นการเชื่อมโยงโดยศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นประเด็นของธรรมนัสเนี่ย นะครับ ชัดยิ่งกว่าพิชิตชื่นบานเพราะฉะนั้นจะโยงไปถึงนายอนุทินด้วยก็ย่อมได้ตามเดียวกันตามมาตรฐานเดียวกันเลยครับท่านผู้ฟังอ้าว เมื่อโปรดเกล้าลงมาแบบนี้แล้วนะครับความผิดสมบูรณ์แล้วครับท่านผู้ฟังหลังจากนี้ก็ฝาก <laughs> ใครไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วจะนั่งดูกันหลายคนก็บอกเดี๋ยวขึ้นศาลรัฐธรรมนูญมันก็รอดอ่ะ รอดไม่เป็นไรแต่ผมอยากจะรู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยประเด็นนี้นะว่าอย่างไรถ้ารอดนะ ถ้าไม่รอดก็แล้วไปแต่ถ้ารอดเนี่ยผมอยากรู้ว่าศาลท่านก็จะว่าอย่างไงเรื่องนี้นะครับอ้าว พักสักครู่ท่านฟังครับเดี๋ยวมีเรื่องจะมาเล่าสันทนะเขาแฉนะ แฉว่าเนี่ยครับมีนักการเมือง4คน พัวพันกับบ่อนการพนันที่เกาะกง เรียกว่าเป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วย เดี๋ยวลองไปลงลึกดูครับแล้วเรื่องเงินเทาฟอกเงินในประเทศไทยนี่มันไปกันใหญ่แล้วนะทุกท่านครับ นะฮะ พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
วันนี้ก็มีคำติชมนะครับหรือรีวิวจาก บรรดาผู้ที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีกันเข้ามาอีกแล้วทุกท่านครับ นี่นะฮะก็เล่ากันมาง่ายๆแบบนี้ครับเป็นท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ฟังรายการรู้ทันอยู่นี่แหละอธิบายเล่าความมาตายในกล่องข้อความใต้คลิปนะครับบอกว่าสั่งสบู่มา5สี แถมสีดำยังอยู่อีก2สี <laughs> ก็เรียกว่าสั่งมา5สีนี่ยังมีสีดำอยู่นะยังใช้ไม่หมดก็ยังสั่งเพิ่มมาอีกนะฮะ บอกว่าเดี๋ยวหมดแล้วจะสั่งใหม่เขาบอกว่าสีแดงหอมมาก นะครับขอบอก เนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในบรรดาที่ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์มิสดีโดยเฉพาะสบู่สีแดงหรือสบู่ไวน์แดงนะครับซึ่งมีคุณสมบัติที่เรียกว่าดูแลบำรุงผิวแล้วก็มีกลิ่นหอมมีความอ่อนโยนนะครับทำให้ผิวกระจ่างใสช่วยลดเซลลูไลท์ นี่นะฮะสำหรับท่านผู้หญิง ท่านผู้ชายนะที่ต้องการลดเซลลูไลท์นะก็จะชื่นชอบผลิตภัณฑ์มิสดีสบู่ไวน์แดงอันนี้ตอนนี้ขายดีอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับนอกจากนั้นอย่าลืมครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กันมากับ ศูนย์ส่งของมิสดีก็คือเป็นพันธมิตรกันนั่นก็คืออโรแมนตินท่านผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์เมือกหอยทากนะครับซึ่งไม่เหมือนที่อื่นนะขอเน้นตรงนี้นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เมือกหอยทากที่มีที่นี่ที่เดียวคือ สิทธิบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตัวนี้เป็นเมือกหอยทากที่ไทยทอยเป็นผลิตภัณฑ์เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับใหม่ล่าสุดแล้วก็เรียกว่า คุณภาพเนี่ยคับแก้วทีเดียวไม่ใช่ว่าเอาหอยทากมาผสมเล็กๆน้อยๆ แล้วก็บอกว่าอันนี้แหละผลิตภัณฑ์เมือกหอยทากแล้วก็ขายท่านไม่ใช่อันนี้ คุณภาพเต็มสูบนะฮะท่านครับเทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์ดูแลบำรุงผิว ที่แพงๆจากต่างประเทศได้เลยใช่ไหมครับตอนนี้จำหน่ายในราคา 1,590 บาทครับโทรสอบถามได้ที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ได้เลยนะครับท่านผู้ฟัง
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่มจะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับหรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ